สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตเช้านี้ทรงตัวในระดับต่ำกว่า 1,800 ดอลลาร์หลังจากเมื่อวานนี้นะคะปรับตัวขึ้นเหนือระดับดังกล่าวเนื่องมาจากการเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย หลังตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของสหรัฐขยายตัวในอัตราต่ำสุดในรอบ 1 ปี เนื่องมาจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าและการขาดแคลนวัตถุดิบในภาคการผลิตนะคะซึ่งกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทำให้ยอดขายรถยนต์ลดลงรวมทั้งตัวเลขการใช้จ่ายผู้บริโภคและการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นอีกปัจจัยหนุนแรงซื้อในตลาดทองคำด้านเงินบาทนะคะเช้านี้แข็งค่าขึ้นอยู่ที่บริเวณ 33.17 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบและอาจจะเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรบริเวณ 1,813 ดอลลาร์เนื่องมาจากนักลงทุนนะคะรอดูผลการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าว่าเฟดนะคะจะประกาศปรับลดวงเงินมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ QE หรือไม่ระยะสั้นนะคะทองคำมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,813 ดอลลาร์และ 1,820 ดอลลาร์ด้านแนวรับนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์และ 1,770 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่ดีด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:27 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,150 บาทขายออก 28,250 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,636 บาท 68 สตางค์ขายออก 28,750 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:27 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับลดลงไป 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ